สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ เล่นเพลงเก่า นะครับก็วันนี้ เล่นกันสบายๆนะครับ3เพลงนะครับเริ่มจากเพลงแรกเลยครับเพลงยุ่งน่าของเจเจตรินครับจากอัลบั้ม108,900ครับ ปล่อยไปอย่างเงี้ยจะดีเลยอยู่ไปอย่างเงี้ยมันจะดีไหมปล่อยไปกับใครจะทนไหวง่ายไปอะป่ะ ยุ่งนะไม่ต้องมายุ่งนะไอ้เพื่อนบ้าๆชอบมาว่า เราช่วยโง่มักง่ายว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกเลยเรียกว่าอะไรไม่ได้ว่าช่วยนะแค่ไม่ชอบยากก็ต้องให้เรื่องยุ่งยากให้มากเรื่องให้เสียเวลาทำไมล่ะง่ายๆก็ได้ดิชอบง่ายชอบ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 เอานะ ง่ายไปอะป่ะ ปล่อยไปกับใครจะทนไว้ง่ายไปอะป่ะ ดื้อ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  เรื่องมากก็เพื่อนมันเรื่องมาก ชอบยุ่งชอบยากให้มากเรื่องไม่ได้ยังไงเสื้อผ้าก็ต้องให้เข้าท่าต้องเข้ากับนางรีดให้เรียบไม่เรียบก็ไปไม่ได้แค่ไปเที่ยวเล่นก็แต่งเต็มที่ไม่ใช่วิ่งจะเรื่องจะได้จะเรื่องจะได้จะเรื่องจะได้เรานี่ชอบมีเรื่องมากช่างเป็นเรื่องช่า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 งมัน ปล่อยไปอย่างเงี้ยจะดีเลยอยู่ไปอย่างเงี้ยมันจะดีไหมปล่อยไปกับใครจะทนไหวง่ายไปอะป่ะ อุดอุดอุด ง่ายมากง่ายจนยุ่งยากไปเจอเขาเข้าไปชอบเขาเข้าชอบเขาเข้าไปคิดว่าใช่ใช่แน่วันนี้ไม่พลาดแน่ใจมันง่ายชอบได้ชอบเลยปัญหาอะไรก็ค่อยไปแก้เอาก็เลยเป็นเรื่องยุ่งไปชอบไปยุ่งทุกเรื่องมากยุ่งยากได้กับเพื่อนเนี่ยว่าเราช่วยว่าไม่ใช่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 ก็บอกว่าใช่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 ช่วยแน่เสื้อมีรีดให้เรียบไอ้เราก็อึ้งอึ้งอึ้งก็อึ้งอึ้งไม่ได้ไม่ต้องไปช่วยด้วยต้องให้เพื่อนช่วยไม่ต้องไปช่วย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 ด้วย ไม่ต้องให้เพื่อนช่วย เราจะทำยังไงเราใจก็มีใจเราจะไปทำตัวยังไงให้อยู่ดีล่ะเอากางเกงอะไรมันส่งอะไรไว้อยู่ดีล่ะเชื่อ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 แล้ว ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้